ขอขอบคุณนะครับ คุณพงศธรที่โดเนทมาให้ผม สามสิบ บาท คุณพงศธรนี่สองครั้งแล้ว สงสัยว่าเขานั้นคงต้องรอบุตรเทพเจ้าลงยวนอยู่แน่ๆ รอก่อนนะครับ เดี๋ยวทำให้ครับผม ไปรับชมรับฟังกันเลยครับ ตัดกลับมายังห้องพักของหลี่หยุนเสี่ยว หลังจากที่ตัวข้านั้นได้มาเกิดใหม่ในร่างนี้ พลังวิญญาณของข้านั้นก็อ่อนแอเสียกว่านักเล่นแร่แปรธาตุระดับหนึ่งเสียอีก เพื่อที่ต้องการจะข่มขู่เจียหลง ข้านั้นได้ใช้พลังวิญญาณของข้ามากจนเกินไป หลังจากที่ได้เกิดใหม่ การจะเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในยุคนี้ มันก็ขึ้นอยู่กับเวลาแล้ว แต่ข้านะ จะไม่หยุดแต่เพียงเท่านี้หรอก ข้าจะต้องแข็งแกร่งกว่าชีวิตครั้งก่อนของข้า ในชีวิตนี้ตัวข้านะจะต้องไปถึงระดับตำนานให้ได้ ข้อได้เปรียบของข้าในตอนนี้นั้น ไม่ใช่ความทรงจำจากชาติที่แล้ว หรือแม้แต่เคล็ดวิชา กายาทรราช แต่มันเป็นเคล็ดวิชาการฝึกฝนพลังวิญญาณที่ข้านั้นได้พบเจอในภูเขาเทียนหยางเมื่อชีวิตก่อน นี่คือเคล็ดวิชาการบ่มเพาะของเทพผู้ยิ่งใหญ่ ตัวข้านั้นไม่เคยได้ยินเคล็ดลับการฝึกฝนพลังวิญญาณนี้มาก่อน แม้แต่เนื้อหาที่อยู่ด้านใน มันก็เกินกับจินตนาการของข้ามากมายนัก ในระหว่างที่ข้านั้นกำลังฟื้นฟูความทรงจำจากชาติก่อนอยู่ จู่ๆเคล็ดวิชาพลังวิญญาณนี้ก็โผล่ขึ้นมาในหัวของข้า อย่างไรซะตราบใดที่ข้านั้นยังฝึกฝนเคล็ดวิชาของเทพผู้ยิ่งใหญ่อยู่นี้ พลังวิญญาณของข้านั้นก็จะฟื้นขึ้นมาอย่างรวดเร็วได้อย่างแน่นอน ผู้ฝึกฝนในอาณาจักรทวีปเทียนสุยนั้นจะถูกแบ่งออกเป็นสองฝ่ายได้แก่ ผู้ฝึกพลังยุทธและผู้ฝึกฝนการเล่นแร่แปรธาตุ ในอดีตนั้น ผู้คนจะเน้นการฝึกฝนด้านการฝึกยุทธมากกว่า แต่แล้วการที่จะหาอาจารย์ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านฝึกยุทธนั้นหาได้น้อยอย่างมาก ภายหลังนั้น ผู้ฝึกตนส่วนใหญ่จึงได้เน้นไปทางฝึกฝนจิตวิญญาณมากกว่า ทั้งสามสิ่งนั้นมีความสอดคล้องกัน ซึ่งก็คือแก่นแท้ ลมปราณ จิตวิญญาณ และไม่ว่าอันไหนนั้น ถ้าหากผู้ฝึกตนไปถึงจุดสูงสุดแล้วก็ เขาคนนั้นก็จะสามารถกลายเป็นบุคคลที่ยิ่งใหญ่ที่สามารถสั่นคลอนทวีปได้ แต่ถ้าว่ากูเฟยหยางที่ได้มาเกิดใหม่ในร่างของหลี่หยุนเซียวนั้น เขาคือผู้ฝึกฝนที่เชี่ยวชาญทั้งพลังลมปราณและจิตวิญญาณจนถึงระดับเก้าสวรรค์เทพยุทธ เขานั้นได้ทราบถึงความสำคัญของการเสริมกันระหว่างทั้งสามอย่างนี้เป็นอย่างดี เทพยุทธทุกคนที่อยู่อันดับต้นๆของโลกใบนี้ ต่างก็ได้รับการฝึกฝนจากสองในสามจนถึงจุดสูงสุด ซึ่งเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเขาแข็งแกร่งกว่าใครๆ หลังจากที่ติดอยู่บนจุดสูงสุดของระดับเก้าสวรรค์อยู่นั้น กูเฟยหยางก็ตระหนักได้ว่าความแข็งแกร่งทางร่างกายนั้นขัดขวางการพัฒนาของเขา นั่นคือเหตุผลที่ทำให้เขานั้นยอมทำทุกอย่างเพื่อจะได้เคล็ดวิชากายยาทรราชนี้มาครอบครอง เมื่อแก่นแท้ลมปราณจิตวิญญาณไปถึงจุดสูงสุดในเวลาเดียวกัน ตัวเขานั้นก็จะสามารถทะลวงไปสู่ขั้นระดับเทพสิบทิศได้ ผมขอเปลี่ยนคำว่าแก่นแท้เป็นร่างกายแทนนะครับ ร่างกายลมปราณแล้วก็จิตวิญญาณนะครับผม อย่างนี้ข้าคิดไว้เลย พลังวิญญาณของข้านั้นฟื้นตัวเร็วมาก ด้วยเคล็ดวิชาการบ่มเพาะแห่งเทพผู้ยิ่งใหญ่นี้ ข้าก็สามารถฝึกฝนพลังวิญญาณของข้าไปถึงจุดสูงสุดระดับเก้าสวรรค์เทพยุทธได้อย่างแน่นอน ควบคู่ไปกับการฝึกฝนกายาทรราช เมื่อทั้งสามหลอมรวมกันเป็นหนึ่ง ข้าก็จะสามารถเลื่อนขั้นไปยังระดับเทพสิทธิทิพย์ได้ และข้านั้นก็จะกลายเป็นอมตะ โดยการใช้ศิลาเทพนภาห้าสีสร้างเข็มเทพนภาสิบสามเล่ม เพียงแค่นี้มันก็เพียงพอที่จะกระตุ้นศักยภาพทางร่างกายในปัจจุบันของข้าและยังช่วยทะลวงเส้นลมปราณของข้าได้อีกด้วย <laughs> เจียหลงเองก็ทำงานได้ไม่เลวเลย และเขานั้นยังเตรียมวัตถุดิบไว้ให้ข้าอย่างดีอีกด้วย ถ้าอย่างนั้นข้าก็ เอาละ เริ่มกันเลย ลียุนเสี่ยวเขาได้โยนถุงนั้นขึ้นไปบนหัวของเขา ทันภายในถุงนั้นได้มีควันฟุ้งกระจายออกมา และดูเหมือนว่าจะมีวงแหวนเวทปรากฏขึ้นหรือเปล่า และเขานั้นได้ทำการโยนหินนภาออกไป จากนั้นเขาก็ได้ฟันหินนภานี้ออกมา ถ้าอย่างนั้นก็ไปดูภาพกันเลยครับ ดูเหมือนว่าลียุนเซียวนั้นเขาจะใช้พลังวิญญาณห่อหุ้มตัวเขาไว้ และยังใช้พลังวิญญาณในการควบคุมวัตถุดิบทั้งหมดนี้อีกด้วย ปรับแต่งศิลาห้าสี ด้วยประสบการณ์การเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุระดับสูงของข้าในชีวิตก่อน การจะปรุงยาทะลวงเส้นลมปราณนั้น โอกาสในตอนนี้ของข้ามีเพียงแค่ครั้งเดียว ข้าต้องใช้พลังจิตวิญญาณของข้าผสานเข้ากับศิลาห้าเทพ การจะปรุงยาเช่นนี้ขึ้นมาได้ต้องเป็นนักเล่นแร่แปรธาตุระดับแรกขึ้นไปเท่านั้น แต่ว่าตัวข้านั้นในชาติที่แล้วเป็นถึงนักเล่นแร่แปรธาตุระดับสูง การทำเช่นนี้นั้นเป็นเรื่องที่ง่ายมาก หลี่ยุนเสี่ยวเขาได้ทำการหลอมรวมยาเข้าด้วยกัน และเขานั้นได้ปล่อยเข็มของเขาพุ่งออกไปใส่กับยาทะลวงลมปราณของเขา เอาละ ไป ในตอนนี้ เข็มที่เขาพุ่งออกไปนั้น เต็มไปด้วยตัวยา ทะลวงปราณที่เขาได้ผสมขึ้นมา ดูเหมือนว่าขั้นตอนต่อไปนั้น คือการนำเข็มที่ผสมไปด้วยยาทะลวงปราณเข้าสู่ร่างกายของเขาหลี่ยุนเสี่ยวเขาได้ทำการฝังเข็มเข้าสู่ร่างกายของเขา เพื่อเพิ่มการทะลวงพลังปราณของเขา เฮ้อดี ความรู้สึกนี่ละ ถึงเวลาแล้ว ทะลวงปราณ ลักษณะแบบนี้ดูเหมือนว่าหลี่ยุนเสี่ยว เขาจะทำการเปิดพลังลมปราณได้เรียบร้อยแล้ว เฮ้ย ดูเหมือนว่าข้า จะสามารถเปิดปราณได้แค่ห้าจุดเองอย่างนั้นสินะ ผลของเข็มเทพนภาห้าสีนี้ ช่วยเพิ่มการกระตุ้นศักยภาพของร่างกายของข้านั้น ขึ้นมาได้ดีจริงๆ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วข้านั้นต้องหาทางเอาจี้หยก สี่เส้นจากตระกูลหลันมาให้ได้ เออนายน้อยหยุน นายน้อยหยุน หลันเฟยและพวกของมันเนี่ย ช่างเหิมเกิมจริงๆ ดูจากสีหน้าของท่านแล้ว พวกมันจะต้องวางยาพิษท่านแน่ๆ นี่พวกมันกล้าฆ่าเราอย่างโจ่งแจ้งขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย นายน้อย ข้าน่ะจะกลับไปรวบรวมทหารหนึ่งหมื่นนาย และบุกไปฆ่าพวกมันทุกคนซะ นายน้อยหยุน ท่านไม่เป็นไรใช่ไหม ดูท่าพิษนี้จะน่ากลัวมากเลย เอ๋ ดูท่าว่าผลจากฤทธิ์ยานี่ จะยังไม่หายไปอย่างนั้นสินะ นี่พวกเจ้านะอย่าเพิ่งตกใจไป เดี๋ยวข้าจะเล่าให้ฟังว่าทั้งหมดนั้นมันเกิดอะไรขึ้น ดูและแขนของเขาแล้ว ไม่แปลกใจเลยทำไมสองคนนี้ถึงว่าหลี่ยุนเสี่ยวโดนพิษแน่ๆหา เออเออนี่ นายน้อยหยุน ท่านจะบอกว่าท่านน่ะ สั่งสอนพวกมัน แถมยังจะปล้นของพวกมันมาอีก อย่างนั้นน่ะเหรอ <laughs> ใช่ที่สุด เอ๊ะ นายน้อยหยุน นี่ท่านจะบอกว่าท่านน่ะสสสามารถเปิดเส้นลมปราณได้ แถมยังเปิดได้ถึงห้าจุดเลยอย่างนั้นเหรอ อืม อันนี้ก็ถูก ทั้งสองคนได้ยืนงงกับสิ่งที่หลี่ยุนเสี่ยวเล่าให้พวกเขาฟัง ฮ่าฮ่าฮ่าข้าน่ะ คิดไว้อยู่แล้ว บุตรชายของจอมพล เฟยหลงจะเป็นขยะได้อย่างไร ไม่ทันไรเลย บุตรชายของเขานั้นก็แข็งแกร่งแซงหน้าพวกเราไปแล้ว ฮึถ้าเป็นอย่างนี้นะ เมื่อพวกเราทั้งสามคนจบการศึกษาและรับสืบทอดตำแหน่งจากตระกูล พวกเราก็จะสามารถรวบรวมทหารนับล้าน และบุกไปกวาดล้างคนจากตระกูลหลันได้อย่างแน่นอน นี่นี่นี่เจ้าน่ะใจเย็นๆก่อน นายน้อยหยุนเปิดจุดลมปราณของเขาได้ ก็นับว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดี แต่ว่านะ มันก็มีปัญหาอยู่เช่นกัน หลันเฟยและพวกของมันน่ะ คงไม่ยอมลามือแน่ ข้าเกรงว่านายน้อยหยุนจะตกอยู่ในอันตรายมากขึ้นกว่าเดิมนะสิ เฮ้ย นี่เจ้าน่ะกำลังคิดมากเกินไปแล้ว พวกมันก็แค่กลุ่มอันธพาล ตอนนี้นะ พวกมันไม่ใช่คู่ต่อสู้ของนายน้อยหยุนเลยด้วยซ้ำ ดังนั้นแล้วพวกมันไม่กล้ามาสร้างปัญหาอีกแน่นอน เอ่อหรือว่าเจ้าคิดว่าพวกมันนะจะส่งจะจะจากภายนอกเข้ามาก่อความวุ่นวายในโรงเรียนอย่างนั้นเหรอ นี่นี่เจ้านะอย่าเพิ่งคิดมากไป ลืมไปแล้วหรือว่าคนที่แข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักรเทียนซุยแห่งนี้นะมีเพียงสองคนเท่านั้นที่อยู่ในขั้นอาณาจักรขั้นที่ห้าราชันนักรบนั้น หนึ่งในนั้นน่ะก็คือท่านอาจารย์ใหญ่จงลี่ซานของโรงเรียนเรายังไงล่ะ แถมตัวของเขาเองนั้นยังเป็นที่รู้จักในฐานะของผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในอาณาจักรเทียนซุยแห่งนี้ ต่อให้เป็นตัวของจักรพรรดิเสด็จมายังที่นี่ เขาน่ะยังต้องปฏิบัติตามกฎของโรงเรียนเจียหลานแห่งนี้นะ ท้ายที่สุดแล้วตราบใดที่พวกเราน่ะยังอยู่ในสถาบันแห่งนี้ พวกเราคงต้องพึ่งแต่ความแข็งแกร่งของตัวเองเท่านั้น แต่สุดท้ายแล้วสถาบันของเราก็ไม่ได้ห้ามให้นักเรียนต่อสู้กันอยู่ดี นี่หลันเฟยน่ะไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่หรอก แต่เจ้าน่ะลืมไปแล้วหรือไง ว่าคนที่อยู่ในอันดับสามของสถาบันของเราน่ะ คือใคร เอ๊ะ หรือว่าเจ้าจะหมายถึงทายาทอีกคนของตระกูลหลัน พี่ชายต่างมารดาของหลันเฟย หลันซวนอย่างนั้นเหรอ ขออธิบายสักนิดนะครับ อันดับสามก็คืออันดับสามของนักเรียนที่แข็งแกร่งที่สุดในโรงเรียนแห่งนี้นะครับ ไม่นับรวมเหล่าพวกอาจารย์นะครับ จะนับรวมแค่เรานักเรียนที่เรียนอยู่ในโรงเรียนนี้เท่านั้น